ป๋อ ณัฐวุฒิโพสต์คลิปแกล้งเอ๋พรทิพย์แต่เอ๊ะดันสวยเหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่หวานมากๆสำหรับป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจและภรรยาเอ๋พรทิพย์สกิดใจ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันทางป๋อ ณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์ได้มีลูกชายสองคนได้แก่น้องภูและ น้องเภา อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่สนิทกันมากๆเลยทีเดียว ด้านป๋อ ณัฐวุฒินั้นทำตัวเหมือนลูกชายคนโตเพราะจะนำทีมลูกชายทั้งสองคนเล่น จนหลายครั้งทำเอาทางด้านภรรยาเอ๋พรทิพย์นั้นถึงกับกุมขมับแต่ต้องบอกเลยว่าป๋อ ณัฐวุฒิเป็นคนที่คลั่งรักศรีภรรยาแบบสุดๆหลายต่อหลายครั้งที่มักจะออกมาอวยภรรยาจนได้ฉายาป๋อ ณัฐวุฒิคนอวดเมียประจำปี ล่าสุดต้องเรียกว่าพ่อบ้านใจกล้าสำหรับป๋อ ณัฐวุฒิหลังได้ออกโพสต์คลิปใน TikTok โดยในคลิปทางด้าน ป๋อ ณัฐวุฒิถ่ายเอ๋พรทิพย์ใส่ฟิลเตอร์หัวล้านให้กับภรรยา แต่ต้องบอกเลยว่าแม้จะโดนสามีแกล้งขนาดนี้แต่ทางด้านเอ๋พรเทพ ก็ยังรอดอยู่เลยถ้าไม่สวยจริงก็คงไม่รอด